สำหรับ กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับนำทีมโดยท่านนายกอำนวยบุญลิ้วนะครับ วันนี้ได้จัดทำโครงการฝึกอบรมศึกษาดูงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อให้ผู้นำในแต่ละชุมชนนะครับแล้วก็ วินจักรยานยนต์ในพื้นที่ เพื่อเป็นกระบอกเสียงนะครับในการเวลาแจ้งเหตุเกี่ยวกับสาธารณภัยต่างๆนะครับในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในพื้นที่ก็จะได้รู้ว่าเวลาแจ้งเหตุเกี่ยวกับการป้องกันหรือแม้กระทั่งภัยต่างๆในพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่ เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีความรวดเร็วแล้วก็ ให้ถึงบริการประชาชนได้ เต็มที่แล้วก็พัฒนาจุดที่เรา เข้ายังไม่ถึงในชุมชนนะครับเพื่อให้แพรกษาใหม่ของเราได้รู้ทันเกี่ยวกับสาธารณภัยแล้วก็ศึกษาดูงานเพื่อมาต่อยอดให้เทศบาลเมืองแพรกษาใหม่นะครับ ได้อย่างเป็นรูปธรรมครับผม
ไปฝึกอบรมที่ไหนครับ
ฝึกอบรมนะครับก็เราก็จะมีการศึกษาดูงานที่ปภ.ของศูนย์ที่นครราชสีมา แล้วก็จะเข้ามา ดูในพื้นที่ของ เทศบาล เมืองปากช่อง แล้วก็ จะเข้ามาดู งานในพื้นที่ของ ที่เป็นคิดว่าจะเป็นเกี่ยวกับ น้ำท่วมฉับพลัน เกี่ยวกับพวก คาดว่าน่าจะเกิดอุทกภัยเพื่อ เตรียมการป้องกันเบื้องต้นในพื้นที่ได้ในระดับหนึ่งอย่างน้อยๆผู้ที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นตาสับปะรดที่จะให้เป็นกระบอกเสียงเพื่อต่อยอดให้ ทีมบริหารแล้วก็ ทีมของกองป้องกันที่จะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผู้เข้าร่วมโครงการมีประมาณกี่ร้อยคนครับ
มีประมาณ 480 คนครับผม